โรคเกาต์เป็นโรคเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อและกระดูกที่เกิดจากการตกผลึกของกรดยูริกในข้อต่างๆ โดยเฉพาะที่ข้อเท้า ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดการอักเสบและปวดอย่างรุนแรง สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงของโรคเกาต์ 1. การกินอาหารที่มีปริมาณเกลือและแอลกอฮอล์สูงเกินไป โดยอาหารที่มีปริมาณเกลือและแอลกอฮอล์สูงมาก ก็จะเป็นสาเหตุหลักของโรคเกาต์ รวมไปถึงอาหารจำพวกโปรตีนต่างๆด้วยนะครับ 2. ความผิดปกติทางพันธุกรรม บางคนจะมีความไวต่อการสะสมกรดยูริกในร่างกาย เนื่องจากปัจจัยทางพันธุกรรม 3. ความเจ็บป่วยทางการแพทย์อื่นๆ อันได้แก่ โรคไต โรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน ก็ล้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคเกาต์เหมือนกันครับ อาการและการแสดงของโรคเกาต์จะมีอาการอักเสบและปวดข้อ บวมและแดง เกิดอาการเฉียบพลัน หรือมีไข้ โดยอาการหลักของโรคเกาต์คือการอักเสบและปวดเป็นอย่างมากที่ข้อต่างๆ โดยเฉพาะข้อเท้า บริเวณข้อที่อักเสบจะมีอาการบวมและมีสีแดงเพิ่มขึ้น โรคเกาต์มักเกิดอาการอย่างรวดเร็วในเวลากลางคืน และมีความรู้สึกปวดที่รุนแรง ในบางรายอาจมีไข้ร่วมด้วยนะครับ ส่วนการตรวจวินิจฉัยโรคเกาต์นะครับ ก็จะสามารถโดยการตรวจสอบอาการบวมและอักเสบที่ข้อต่างๆของผู้ป่วย แพทย์อาจจะเก็บตัวอย่างของน้ำที่อยู่ในข้อ มาตรวจวิเคราะห์หาผลึกของกรดยูริก หรือจะได้จากการเจาะเลือดไปตรวจก็ได้นะครับ การถ่ายภาพรังสีของข้อต่างๆ ก็สามารถช่วยยืนยันการวินิจฉัยโรคเกาต์ได้เหมือนกันครับ การรักษาโรคเกาต์จะแบ่งออกเป็น 3 ระยะนะครับ ระยะแรกการรักษาอาการเฉียบพลัน โดยจะใช้ยาลดการอักเสบและยาแก้ปวด เพื่อช่วยควบคุมอาการเฉียบพลันของโรคเกาต์ 2. การรักษาระยะยาวก็จะใช้ยาลดระดับกรดยูริกในเลือด เพื่อป้องกันการเกิดอาการเฉียบพลันซ้ำนะครับ 3. การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ก็คือการควบคุมน้ำหนักและจำกัดอาหารที่มีปริมาณเกลือและแอลกอฮอล์รวมถึงโปรตีน ซึ่งจะเป็นสาเหตุในการเพิ่มกรดยูริกให้กับร่างกายครับผม การป้องกันและการจัดการกับโรคเกาต์ การปรับเปลี่ยนอาหารการกิน โดยหลีกเลี่ยงอาหารที่มีปริมาณเกลือและแอลกอฮอล์สูง รวมถึงโปรตีนบางชนิดที่มีกรดยูริกค่อนข้างสูงนะครับ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้น้ำหนักลด และเป็นการป้องกันโรคเกาต์ได้อีกทางหนึ่งครับ ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ โดยการทานยาตามที่แพทย์สั่งจะช่วยในการควบคุมระดับกรดยูริกในเลือดให้มีปริมาณที่เหมาะสมครับผม ผลกระทบและภาวะแทรกซ้อนของโรคเกาต์ การสะสมของผลึกกรดยูริกในข้อต่างๆอาจทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของข้อได้และผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคไตจากผลึกของกรดยูริกที่อยู่ในหลอดเลือดนะครับ ในกรณีที่โรคเกาต์ไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมอาจทำให้เกิดการพิการและทุพพลภาพได้ครับผม โดยโรคเกาต์เป็นศัตรูเงียบที่มักเข้ามาซุ่มโจมตีผู้ชายมากกว่าผู้หญิง การคุมอาหารและรักษาสุขภาพอาจช่วยป้องกันการเกิดโรคเกาต์ที่น่ากลัวนี้ได้ อาหารรสจัดและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเชื้อเพลิงสำคัญของการเกิดโรคเกาต์ การติดตามและรักษาโรคเกาต์อย่างใกล้ชิดจะเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงที่จะเกิดตามมาได้ครับ